I know you told your friend you're not okay.
อัปเดตนะคะโมเมนต์ล่าสุดค่ะคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของคุณ Selena โกเมสช่วงนี้ค่ะคุณ Selena นะคะก็อยู่ที่ปารีสแฟชั่นวีคนะคะเพื่อร่วมงานนั่นเองล่าสุดนะคะก็มีโมเมนต์ชวนประทับใจค่ะเมื่อมีแฟนคลับนะคะมารอต้อนรับนะคะพี่เซลตอนที่ลงจากรถนะคะและก็มีแฟนคลับคนหนึ่งนะคะใส่เสื้อยืดของสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะซึ่งเสื้อตัวนั้นนะคะก็คือน้องลิซ่านั่นเองค่ะแล้วทีนี้ค่ะพี่เซลนะคะนางก็บอกกับแฟนคลับว่าเฮ้ยนั่นมันผู้หญิงของฉันนะเรียกว่าพี่เซลนะคะน่ารักมากๆและก็แฟนคลับก็น่ารักตลอดเลยนะคะอย่างที่รู้ๆกันนะคะ Selena โกเมสก็เคยมีการ collab นะคะกับสาวๆ BLACKPINK ผ่านมาแล้วส่วนอนาคตนะคะจะได้เห็นการร่วมงานกันอีกครั้งหรือว่าได้เจอกันอีกครั้งหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอลุ้นและก็รอติดตามค่ะเรียกว่า That's my girl นะคะพี่ Selena บอกแบบนั้นหลังจากที่ได้เห็นแฟนคลับนะคะใส่เสื้อที่เป็นรูปภาพของน้องลิซ่านั่นเองค่ะซึ่งโมเมนต์นี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะตอนที่พี่เซลนี่ค่ะถ่ายเซลฟี่กับแฟนๆคนหนึ่งนะคะและก็ได้พูดนะคะเกี่ยวกับน้องลิซ่าซึ่งหลายคนนะคะก็ยังงงๆอยู่เกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะแล้วก็ได้เข้าไปสอบถามนะคะถึงว่าสรุปว่าสมาชิกใน member เนี่ยคือใครนะคะซึ่งเจ้าของแอคทวิตเตอร์ที่มาแชร์โมเมนต์นี้นะคะก็ตอบด้วยภาพของน้องลิซ่านั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะแฟนคลับของคุณเซลนะคะที่มาแชร์โมเมนต์นี้นะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกว่าเธอชื่อลิซ่าฉันรู้จักแค่ BLACKPINK เพราะว่าเพลงไอศครีมนะคะ collab กับ Selena ชี้ไปที่เสื้อแล้วก็พูดว่าโอ้พระเจ้านั่นผู้หญิงของฉันตอนถ่ายเซลฟี่กับแฟนๆคนหนึ่งพรุ่งนี้ฉันจะพบกับ Selena อีกครั้งและก็จะถามเกี่ยวกับลิซ่าให้เธอฟังนะดังนั้นค่ะคอนเฟิร์มยืนยันค่ะว่า Selena นะคะพูดถึงน้องลิซ่าเพราะว่ามีแฟนคลับนะคะที่ใส่เสื้อหนึ่งใน member ของสมาชิกวง BLACKPINK นะคะนั่นก็คือรูปภาพของน้องลิซ่านั่นเองค่ะแอดมินนะคะก็นำโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะของพี่เซลนะคะมาฝากกันด้วยหวังว่าจะได้มีโอกาสนะคะพบกันอีกนะคะสำหรับพี่เซลแล้วก็น้องลิซ่าหรือไม่ก็เป็นเจ้าสาว BLACKPINK นะคะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ